นี้เราก็จะมาอัพปืนเลเวลเจ็ดนะทุกคน เออ อัพอะไรดี พี่สก็จะอัพฟาร์มัสนั่นเองนะ มีโทเค็นอยู่ที่ สองหกหกสี่นี่ทุกคนนี่ภาพมันนี่เป็นไง อย่างเท่นึงแต่คนก็ถามว่าพี่ชื่ออะไรอ๋อ พี่ชื่อลอนไทยนะทุกคน เออ พี่ชื่อลอนไทยนะ เออ เปลี่ยนภาษาไทยใหญ่ก็ลอนไตนะทุกคนนะ เออ ภาษาไทยก็ลอนไทย ภาษาไทยก็ลอนไตนะทุกคนนะ เออ ไปเราไปอัพกันเลย เออ นี่เลเวลเท่าเท่าไหร่เลเวลสี่นี่ก็ร้อยยี่สิบโทเค็นไปกันเลยไป ว้าว คืออยากได้ท่าไม่ใช่อะไรนะ อยากได้ท่า นี่เป็นไง เออ เฮ้ยเลเวลห้าเท่าไหร่ สองสี่ศูนย์โทเค็นไปกันเลย ไม่พูดความทำเพลง นี่ โอ้ไอไอเอฟเฟกต์ยิงนี่อย่างเท่ เลเวลหกโอ้เลเวลหกก็โอ้ยสี่ร้อยโทเค็นโอ้ย อะไรเนี่ยหน้าไม่เท่เลย ไปกันต่อ นี่เป็นไง จะได้จะได้จะได้เลเวลเจ็ดหกร้อยโทเค็นเอาดี นี่อยากได้ทักนี่นี่เนี่ย ไปเลเวลเจ็ด ขอยรอบหนึ่งขอยรอบเลเวลเจ็ด ไป เหมือนไหมเหมือนไหมไม่เหมือนเอาเลยเออไปอัพกันดีกว่าไปเจ็ดร้อย หกร้อยไปกันเลย นี่ได้ทำมาแล้ว โอ้แล้วมาเลยตอนนี้นี่ เอ้ยคอมเมนต์อะไร เอาแล้วนี่เป็นไง เราได้ทำมาแล้วเดี๋ยวเราไปเรา